ลัคนาสถิต ราศีของชาวราศีเมษ ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษ เป็นผู้ที่มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย และสติปัญญา ลักษณะความเป็นผู้นำสูง แต่เป็นคนดื้อรั้น เอาแต่ใจ ไม่คิดหน้าคิดหลัง ราศีนี้มีสัญลักษณ์เป็นรูปแกะ สำหรับสาวราศีเมษ เป็นสาวที่ แข็งแกร่งทรงเสน่ห์ มักมีรูปร่างที่สง่างาม คติของสาวราศีเมษ พรุ่งนี้ ยังไม่สาย ส่วน หนุ่มราศีเมษ เป็นคนที่เร่าร้อน มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า โรแมนติก สามารถจุดไฟในหัวใจของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างรวดเร็ว สำหรับ accessory ของ ชาวราศีเมษ คือ อัญมณี เพชร พลอย สี ก็จะเป็นสีแดงสีแสด เรามาดู 20 วลีเด็ดของชาวราศีเมษ พูดน้อยต่อยหนัก ความรับผิดชอบสูง ทำอะไรก็สำเร็จ มี ลางสังหรณ์ ที่เยี่ยม ชอบเรื่องท้าทาย มีอารมณ์ขันนิดๆ มองดูเหมือนกับหยิ่งแต่ ไม่ใช่ พูดน้อยต่อยหนักขวานผ่าซาก โกรธง่ายหายเร็ว แต่เอาใจเป็นบางครั้ง สุดท้ายบุคลิกเขาน่าเกรงขาม นี่แหละ คนราศี เมษ วลีเด็ดของชาวราศีเมษ I am ฉัน ฉัน และก็ฉันนี่ไง